สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส Channel ครับมื้อนี้ครับ วันที่ ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดครับ มื้อนี้ครับผมจะโทรหาพี่ต่ายครับผมเนาะเพราะว่า เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับ มาครบบนครับผม ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดนครพนมครับผมเนาะ เดินทางมาเที่ยวครับผม นี่ครับฝั่งนู้นครับผมท่าแขกครับสปปลาวครับผม สบายดีเด้อครับผมเนาะ เอฟ ซี ครับผมสปปลาวครับผมมีเยอะอยู่ครับผม โทรหาพี่ต่ายครับผม แล้วมี เอฟ ซี ทางช่องถามผมว่างวดนี้ ผมชอบตัวไหน งวดนี้ครับผมเนาะผมฟันธงให้เอา คู่เดียวพอครับ สามแปด ล่างครับผมเนาะเน้นล่างกันบนครับสามแปดคู่เดียวครับ ลองเบิ่งครับผมเนาะ ถ้ามักกระซื้อตามครับบ่มักกระพันใดทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผมเนาะ อย่าลืมนะครับสามแปดเม็ดเดียวครับ โทรหาพี่ต่ายครับผม เพราะว่า เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับ จะรับสายไหม รับสายช้ามากครับผมเนาะ รับสายยากมากพี่ต่ายติดต่อยากมากครับผม แล้วก็จะถามของพี่ต่ายให้ เอฟ ซี ทางช่องด้วยครับว่า เลขวิ่งล่างตัวเดียว ได้ตัวไหนครับ
น้องมหาดค่ะ
สวัสดีครับพี่ต่ายครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เสียงดีขึ้นนิดนึงละ
ครับผม
โอ้โห ช่วงนั้น เอฟ ซี โทรมากันเยอะมากเลยพี่ต่ายรับสายไม่ได้เลย ไม่มีเสียงแม้แต่นิดเดียวเลย
ครับผมพี่ต่าย
เมื่อกี้พอดีกำลังทำงานบ้านอยู่ คุณพ่อรับสายพอดี
ครับผม พอดีนั่นแหละพี่ต่ายเพราะว่ามีคนถามมาเยอะว่าที่ว่าลงเบอร์โทรไปเบอร์ผิดหรือเปล่าผมก็ว่า
นี่ ผิดน้องมหัดลงเบอร์ผิด
ไม่ผิด อ้าวผิดได้ไงพี่ต่ายพี่ต่ายบอกผมมาเองนะ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
หรือว่าพี่ต่ายบอกผิดต้องย้อนไปดูคลิป
ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าหกสี่ศูนย์หนึ่งนะผมจำได้อยู่
เนาะแต่เบอร์มันเป็นไอ้นี่ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าหกศูนย์สี่หนึ่ง
ใช่ครับ อ้าวผมลงหกสี่ศูนย์หนึ่ง
เออ นั่นแหละ
พี่ต่ายบอกผมผิด
สงสัยพี่บอกผิดมั้งหรือน้องว่าหัดจดผิดไม่รู้ต้องย้อนดูคลิป
<laughs> ไม่เป็นไรครับผม
พี่ต่ายก็โอ้โห มีแต่ เอฟ ซี โทรมาเบอร์เก่ากันว่าแอดไม่ติดอะไรไม่ติด แต่เบอร์นั้นเบอร์ที่เคยที่เคยมีคนอยู่ในไลน์ในกลุ่มของเบอร์เนี้ย โอ้โห วันนั้นพี่ต่ายโดนแฮ็กไปหมดเลยค่ะ
อืม
หายหมดทุกกลุ่มไลน์เลยหายหมดเกลี้ยงเลยค่ะ
ครับผมพี่ต่าย
อืม ใช่ โดนแฮ็กนี่พี่ต่ายจะเล่าให้ฟังนะ <coughs> เดี๋ยวเสียงไม่ค่อยใส
ครับผม
ญาติพี่ต่ายนี่แหละ รู้จักกันสนิทสนมกลมเกลียวกันมาเป็นแบบนานและญาติญาติกันนี่แหละนะ
ครับ
ทีนี้เมื่อวานเนี้ยแกโทรมาบอกพี่ต่ายว่าไงป่ะ เงินในบัญชีแกโดนแฮ็กไปหมดเลยล้านกว่าบาทน้องพาด
เอาทำไมแฮกได้พี่ต่าย
คืออย่างนี้พี่ก็ถามอ้าวแล้วพี่ไปทำยังไงอะถึงให้มันนั่นไปอะบอกว่า ก็คือมันเหมือนเป็นแบบพวกการไฟฟ้าแบบว่าให้มาอะไรแบบจะเปลี่ยนหม้อติดตั้งอะไร
อ๋ออ๋อ ผมเคยเจอเหมือนกันพี่ต่ายแต่ผมไม่กดเข้าไปรับนะ
เออ เออนั่นแหละแล้วทีนี้บอกว่าเดี๋ยวจะคืนเงินให้ห้าพันค่าหม้อแปลงอะไรก็ไม่รู้แล้วทีนี้ญาติพี่ต่ายก็คงแบบว่าเออแบบนึกว่าอะไรเงี้ยมันก็เลยถามข้อมูลส่วนตัวอะไรไปแบบว่าบอกชื่อนามสกุลบอกบัตรประชาชนอะไรไม่รู้ โอ้โหนี่ขนาดบัญชีนี้แกบอกว่าแกเก็บไว้ใช้ตลอดชีวิตคือแกจะไม่ไม่ค่อยใช้แกจะใช้สมุดไปถอนเดือนละหมื่นนะ อืมอันนี้เล่าสู่กันฟังเนาะเผื่อ
อืม
เอฟ ซี จะได้ระวังตัว
ครับผมพี่ต่าย
แกไม่ได้มีแอปด้วยธนาคารนี้แกไม่ใช้แอปด้วยนะแต่อีกธนาคารนึงแกใช้แอปแกจะมีเงินอยู่ประมาณห้าห้าแสนกว่า
ครับผม
แกอันนั้นใช้แอปใช้แอปโทรศัพท์แต่อีกธนาคารเนี้ยคือแกไม่ได้ใช้แอปอ่ะ
ครับ
อืมแกใช้สมุดไปเบิกเอาเวลาแกจะเบิกอ่ะดูสิน้องมากขนาดใช้สมุดเบิกยังโดนเลยนะ
โดนพี่ต่ายครับเพราะว่าเขารู้ข้อมูลเราไง ใช่พวกนี้น่ะ
ใช่ แล้วทีนี้พอไปที่ธนาคารถามว่าทำไมเงินโดนถอนไปธนาคารบอกก็นี่ไงคุณเซ็นยินยอมอะไรอนุมัติอะไรก็ไม่รู้อืม
เขาเก่ง ครับผมพี่ต่าย
แล้วทีนี้พอเขามันย้อนดูในไลน์โทรศัพท์ที่คุยกับไอ้คนเนี่ยที่ว่าอะไรเนี่ย
ครับ
ก็คือแบบว่าข้อมูลหายหมดเกลี้ยงเหมือนพี่ต่ายเลยอ่ะพี่ต่ายโดนแฮ็กแบบเนี้ยอยู่ดีๆวันนั้นมีเบอร์แปลกๆยาวๆโทรมาถามอะไรเกี่ยวกับพี่ต่ายหาว่าพี่ต่ายส่งของผิดอะไรก็ไม่รู้เออแล้วน้องบริษัทมันรับไงมันก็เลยบอกมันก็เลยกดทิ้งเลย
อ๋อ ครับผม
สักพักเดียวอ่ะโทรศัพท์พี่ต่ายไลน์เก่าเบอร์กลุ่มอะไรที่อยู่ในเบอร์ใหม่เนี่ยหายหมดเกลี้ยงเลยจนลูกค้าบอกหาว่าพี่ต่ายทำไมลบกลุ่มทำไมดีดเขาออกอะไรเงี้ยอืมพี่ต่ายไม่ได้ดีดไม่ได้ลบนะโดนแฮ็กหมดเลยอืม
เพราะ เพราะว่าพวกนี้น่ะมันก็ส่งให้เราไปอะไรนะของพวกการไฟฟ้าหรือว่ายังไงมันก็ส่งมาให้เราที่ว่าไปกดลิงก์อะไรนี่แหละ เยอะครับผมไม่ต่ายแต่ผมไม่ทำนะครับเพราะว่าออกข่าวอยู่นะครับ
เออ เอออย่าอย่านะคะ
เพราะว่ามีข่าวแจ้งตลอดว่าดูข่าวตลอดว่าจะทำนู้นจะทำอย่างนี้เราก็ไม่ทำตามนะครับพี่ต่ายไม่ต้องทำ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ครับผมใช่ครับ
เอฟซีอย่าไปกดรับอย่าไปกดตามนะของฟรีไม่มีในโลก
เพราะว่า เพราะว่าวิชาชีพเยอะมากพี่ต่ายจะไปหลงเชื่อคนง่ายๆนะไม่ได้นะครับผม
อืม อืมอยู่อยู่อยู่ยากเลยนะน้องพหัสตอนนี้พูดถึงถ้าใครรวยใครมีตังค์นะคะรักษารักษาตังค์ตัวเองดีๆนะเพราะว่าอะไรป่ะมันโอ้โหไม่ขนาดขนาดบัญชีนี่ไม่ได้เปิดแอปนะแกใช้สมุดไปถอนไปเบิกเอาอะ
ครับ
แล้วอย่างนี้ธนาคารเขาจะรับผิดชอบไหมพี่เขาก็เลยไปแจ้งความก็ไม่ดำเนินการอะไรนะมันมันมันคนคนรู้นะชื่อคนฝากคนคนถอนนะน้องผัดเป็นชื่อภาษาอังกฤษ
มันก็ต้องไปแจ้งความแล้วก็ให้ออกข่าวก่อน <laughs> เขาจะดำเนินการเขาจะดำเนินการการให้ธนาคารนะครับผมใช่ครับ
เออนั่นแหละเนาะ ใช่ต้องไปออกข่าวต้องไปฟ้องร้องถึงจะดอกถึงจะตามให้
ใช่ครับพี่ต่าย
อืม นั่นแหละอืม
ครับผม
นั่นแหละตอนนี้พี่ต่ายก็เลยช่วยแกด้วยการจัดหาทนายความให้ทนายความก็เลยว่าเอาใบหลักฐานการไอ้นี่มาให้หมด
อืม
ตอนนี้พี่ต่ายกำลังช่วยแกอยู่อืม
ครับพี่ต่ายครับ
โอ้โหเงินตั้งล้านกว่าเนาะเรายังไม่มีเยอะขนาดนั้นเลย
ครับผมใช่ครับพี่ต่าย
ตายตาย รวยมาก โอเค
โอเคครับผม
ต่อไปวันนี้ วันนี้พี่ต่ายก็เสียงใสขึ้นนิดนึงเนาะปกติก็โอ้โหเสียงแหบไม่มีเสียงเลยเอฟ
ครับ แล้วพี่ต่ายมีคนถาม
ซีโทรมา
มีคนถามมันเยอะมากไหนพี่ต่ายว่าจะให้วิ่งล่างเขาให้ยังที่เขาโทรไปที่เขาเข้าเข้ากลุ่มนะ
อ๋อยังยังค่ะยังยังยัง มันเป็นเลขเป็นเลขเขาเรียกว่าอะไรเลขรับประกันวิ่งล่างอ่ะน้องบาท
ได้ครับ อ๋อครับผมพี่ต่ายได้ครับได้ครับ
มันก็จะมีมันก็จะมีรายละเอียดนิดนึงต้องต้องเฉพาะคนที่ชอบวิ่งล่างคนที่ชอบอะไรเงี้ยนั่นแหละ
ครับผม ได้ครับได้ครับ
อันนี้ต้องต้องเป็นการทักส่วนตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมได้ครับพี่ต่ายครับ
จ้ะ โอเคถ้าใครสนใจก็ทักมาเบอร์ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าหกเดี๋ยวนะเอาใหม่ก่อนเดี๋ยวผิดอีก
<laughs>
<laughs> น้องมหาก็จะจดผิดนะศูนย์แปดหนึ่งนะคะ
ครับผม ศูนย์แปดหนึ่งครับพี่ต่าย
หนึ่งหนึ่งเก้า
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าครับ
หกศูนย์สี่หนึ่งค่ะ
หกศูนย์สี่หนึ่ง หก
ข่าวนี้ไม่ผิดนะ
หกศูนย์สี่หนึ่งวันนั้นลงไปก็หกสี่ศูนย์หนึ่งหรือเปล่า
เออมันผิดมันผิดสลับนิดเดียวจ้ะ
ครับผมใช่ครับพี่ต่าย
ค่ะ อ่าโอเควันนี้ลูกค้าโทรมาถามเยอะเลยมาครบบนมายังมาครบบนมายังเงี้ย
ครับผม
โอ้โห อ่าอ่าโอเควันนี้นะคะจะวางแนวแนวทางมาครบบนให้นะคะ
มาครบบนครับผม ครับผมพี่ต่ายครับ
งวดนี้ก็จะมีมีเลขไม่เยอะนะมีเลขไม่เยอะ
ครับผม
จ้ะ เตรียมกระดาษปากกาจดนะคะ
ได้ครับ
มาครบบนนะคะมาครบบนนะคะ
ครับ
มีนะคะ
ครับผมพี่ต่าย
ศูนย์หนึ่งห้า
ศูนย์หนึ่งห้าครับ
เจ็ดแปดเก้าค่ะ
เจ็ด แปดเก้าครับ
ค่ะแค่นี้แหละ
มีหกตัวพี่ต่ายใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้ว
มาครบบนทำไมงวดนี้น้อยจังเลย
พรุ่งนี้มีหกตัวพอ
งวดนี้มีหกตัวหอปกติปกติเห็นมาแปดตัว
ใช่ ปกติแปดตัวแต่ว่างวดนี้เอาไปแค่หกตัวนะคะ
อืมครับผม
ให้พี่ต่ายฟันเม็ดเดียวเลยนะมาครบบนนะ
ครับผม
เจ็ดห้าหนึ่งค่ะ
เจ็ด ห้าหนึ่งครับ
ตรงๆเลยนะเม็ดเดียวไปเลยตรงๆเลยค่ะ
ครับผมพี่ต่าย
ถูกก็ถูกไม่ถูกก็ไม่ถูกแล้วงวดนี้มันเป็นหวยสัญจรด้วยบอกตรงๆว่าทำไมรู้ไหมน้องหัด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนเซียนไหนอ่ะกลัวตายทุกเซียนทุกสูตรเพราะอะไรวะ เจอเลขล็อก เพราะว่าอะไรวะ
ใช่ใช่ครับผมเลขสัญจรเล่นยากมากครับผม
มันเป็นเลขมันเป็นเลขสัญจรเนาะอาจจะล็อกทะเบียนรถปู่ว่าอะไรของเขา
ใช่ครับ
จังหวัดรหัสจังหวัดรหัสไปรษณีย์ อะไรก็ไม่รู้เกี่ยวกับจังหวัดเขาแหละอืมนั่นแหละ
ครับผมใช่ครับพี่ต่าย
หมด ไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนเส้นไหนตายเรียบเชื่อพี่สิถ้าล็อก
ครับผมแล้วพี่ต่ายครับผมบนวิ่งเนี่ยครับบนวิ่งเนี่ย
บนเหรอ
วิ่งห้าหรือเปล่า
ตอนแรกพี่ต่ายก็ชอบแปดนะ ตอนนี้แปดมันติดดับบนทุกหลักแล้วของพี่ต่ายอ่ะ
<coughs> ครับ ครับ
พี่ต่ายขอฟันหนึ่งแล้วกัน
บนวิ่งหนึ่งครับผมโอเคครับ
ค่ะ
แล้วก็เจ็ดห้าหนึ่งเม็ดเดียวนะพี่ต่ายครับ
เจ็ดห้าหนึ่งตรงๆเลยนะคะไม่ต้องกลับไม่ต้องโต๊ดเลยนะเล่นกันไปเลยนะคนละสิบบาทยี่สิบบาท
ครับผม ได้ครับพี่ต่ายครับ
ห้าหนึ่งตรงๆเลยนะไม่ต้องโต๊ดไม่ต้องตรงไม่ต้องกลับเอาเลขเดียวไปเลย
ครับผม
รวยก็รวยไม่รวยก็จนไปเลย
<laughs>
จ้ะ
ครับ
โอเค
โอเคครับผม
มาม่าได้รับยาแล้วใช่ไหม
ยาอะไรพี่ต่าย
ยาเฮงเฮงที่ขายไปอ่ะยายากินแล้วนกเขาขันทุกคู่ทุกคู่
ได้ได้ได้แล้วพี่ต่ายได้แล้วครับได้แล้ว ครับผมได้แล้ว
หมดหรือยัง
ยังพี่ต่ายมีแต่ลูกค้าเก่าสั่งคนเก่าเคยสั่งเขาสั่งประจำครับผมใช่ครับ
เหรอ คนเก่าเขากินกันแล้วก็กินดีก็สั่งแล้วสั่งอีกสั่งแล้วสั่งอีกเนาะ
ครับผมใช่ครับพี่ต่าย
กินแล้วนกเขาขันทุกเช้าทุกกู้ทุกกู้
<laughs>
น้องมหัดก็ต้องกินด้วยนะทำงานหนักอ่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเผื่อจะได้มีลูกอีกสักสองสามคน
<laughs> ครับผมขอบ
พี่ต่ายมียาลูกดกขายด้วยนะถ้าใครไม่อยากมีลูกบอกเลยนะมียาลูกดกขายด้วย
ครับผม
ยาลูกดกโอ้ตอนนี้พี่ต่ายมีทุกอย่างเลยน้องมหัดมาดูในของเต็มบ้านเลยสต็อกของไว้เยอะมาก
อืมครับ
เป็นร้อยร้อยสองร้อยชนิดเลยค่ะ
ครับผม
เหมือนซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยตอนนี้เลิกขายอาหารละ
นั่นแหละ เป็นแม่ค้าก็ยิ่งแหละแม่ค้าก็ดีนะแม่ค้าออนไลน์ครับผมใช่ครับ
เป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะดีกว่าขายอาหารไม่ไหวเหนื่อยเหงื่อตกทั้งวันฝีมือก็ไม่ค่อยถึงด้วยมั้ง
ครับผม ครับผม
แล้วกว่าจะได้แต่ละจานแต่ละบาทโอ้ไม่ไหว โอเคค่ะพูดเยอะละ
<laughs> ครับผมโอเคครับผมพี่ต่ายครับขอบคุณมากครับ
ตามนี้นะคะน้องพหัสถ้าใครสนใจอยากรับเลขวิ่งล่างตัวเดียวฟันโทโทโทก็ทักมาเบอร์นั้นเนาะ
ครับผม ครับผม
เพราะว่ามันเป็นเลขที่ต้องคุยกันนิดนึงอะไรแค่นั้นเอง
ได้ครับผมได้ครับ
ค่ะ โอเคค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ที่ติดตามน้องพหัสกับพี่ต่ายโชคดีหมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้สุขภาพแข็งแรงเลยๆเฮงๆนะคะ
ครับพี่ต่ายขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กันนี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมได้โทรคุยกับพี่ต่ายอ่อนลับแลครับผม งวดนี้ครับผมเนาะมาครบบนครับมาครบบนครับ มีห้าไม่ใช่ครับมีหกตัวครับมีศูนย์มีหนึ่งมีห้ามีเจ็ดมีแปดมีเก้าครับไม่มีสามสี่ ไม่มีสองสามสี่ครับผมไม่มีสองสามสี่แล้วก็ ไม่มีสองสามสี่แล้วก็หกครับผม มาครบบนครับ เดี๋ยวขึ้นหน้าจอครับผมเนาะ ขอแจ้งเตือนภัย เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะถ้าใครโทรมาหรือว่าไลน์มาหรือว่า อ่าที่ว่ามีลิงก์แปลกๆมาอย่าไปกดนะครับผม เดี๋ยวเงินออกจากบัญชีครับผมเนาะอย่าไปหลงเชื่อใครง่ายๆนะครับผมแจ้งเตือนข่าว เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ เพราะว่าบางคนก็ไปเบิ่งข่าวครับผมเพราะว่าข่าวก็ออกตลอดว่าอย่าไปกดรับลิงก์ลิงก์นู้นลิงก์นี้ครับผมเนาะถ้าไม่แน่ใจก็โทรสอบถามเขาได้ครับผม ตามนี้ครับ กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผมเนาะเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนสุขภาพแข็งแรงครับผมร่ำรวยเงินทองครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอคลิปหน้าครับผมเนาะ